ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง He Said นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Lakewood Country Club นะครับ วันนี้โจทย์ที่โปรดิวเซอร์ผมให้มาก็คือเรื่องของ Monkey Day หนักใจครับที่พูดนี่หนักใจโอ้โห นึกภาพว่าลิง แล้วจะเอามาเกี่ยวข้องกับกอล์ฟอย่างไร นั่งนึกไปนึกมาอาจจะเพราะเราอายุเริ่มเยอะ ก็เลยไปนึกถึงสำนวนโบราณครับ ลิงหลอกเจ้า ลิงหลอกเจ้าคืออะไรนะครับลิงหลอกเจ้าก็คือจะคล้ายๆเหมือนกับเด็กนะครับที่ชอบล้อเลียนนะครับเลียนแบบผู้ใหญ่นะครับ ก็เลยเอามานึกถึงเอามาเกี่ยวข้องกับกอล์ฟเหมือนกับว่าถ้าเราจะเป็นนักกอล์ฟ amateur ซึ่งก็เปรียบเสมือนเด็กนะครับที่จะลอกเลียนแบบล้อเลียนผู้ใหญ่ซะหน่อย ผู้ใหญ่ในที่นี้ผมก็คงจะหมายถึงโปรระดับโลกที่อยู่ในทีวีอยู่ใน YouTube นะครับที่เราอยากจะตีอยากจะสวิงอยากจะเลียนแบบให้เหมือนเขามากเหลือเกิน ก็น่าจะเข้ากับสำนวนนี้ พอดีผมไปอ่านอีกหนึ่งนะครับคอลัมน์อันหนึ่งที่เขียนโดยแกรี่แมคคอร์ดนะแกรี่แมคคอร์ดนี่เป็นอดีต พี จี เอ ทัวร์โปรนะครับแล้วก็เป็นผู้บรรยายกอล์ฟด้วยนะครับเขาพูดถึงเรื่องของการที่เราจะเลียนแบบนักกอล์ฟอาชีพนะครับมันมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับเพราะหลายๆครั้งบางคนบอกโอเคอยากเลียนแบบอยากเลียนแบบแต่จริงๆแล้วแกรี่แมคคอร์ดเขียนไว้น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววิธีเลียนแบบมันมีหลายวิธีนะ ยกตัวอย่างอันที่หนึ่งเราจะเลียนแบบเรื่องอะไรเรื่องอะไรในที่นี้หมายความว่าเราต้องมีจุดหมายของเราก่อนเช่นเราอยากจะตีไกลขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีนะครับจุดว่าเราจะตีไกลขึ้นเรามีจุดหมายของเราปั๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะไปเลียนแบบใครก็ต้องหานักกอล์ฟที่ตีไกลๆถูกไหมครับดัสตินจอห์นสันแมทธิววูฟนะครับไบซันเดอร์ชัมโบนะครับคาเมรอนแชมป์อะไรพวกนั้นถ้าในแง่ของการตีไกลนั่นคือคนที่เราจะต้องไปดูแล้วก็เลียนแบบถ้าเราอยากจะตีตรงอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งละนะครับก็ต้องไปดูนักกอล์ฟอย่างฟรานเชสโก โมลินารีที่มีนะครับเรื่องของการตีที่มี consistency สูงนะครับเราก็จะมีเพื่อให้ได้นะครับเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการเพื่อให้ได้จุดหมายที่เราต้องการเราก็ควรจะเลียนแบบนักกอล์ฟที่ให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองลูกสั้นอยากจะพัตต์ดีนะครับเราก็ไปดูว่าคนไหนพัตต์ดีเราก็เลียนแบบคนนั้นอยากจะชิปดีก็ต้องไปดูว่าโปรคนไหนที่มีสถิติการชิปที่ดีเราก็เลียนแบบคนนั้นอันนั้นคือเอาจุดหมายของเรานะเอาวัตถุประสงค์ของเราเอาสิ่งที่เราต้องการเป็นหลักในการเลียนแบบ แบบที่สองนะครับนอกเหนือจากจุดหมายแล้วอาจจะไปไปดูเรื่องของสรีระ นะครับที่คนที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับเรา นะครับเราอาจจะเป็นคนที่ผอมสูง นะครับเราอาจจะเป็นคนที่ล่ำบางคนอาจจะเป็นคนตัวอ้วนนะครับบางคนอาจจะเป็นคนตัวผอม เราก็ลองดูสิครับว่า นักกอล์ฟคนไหนที่มีสรีระใกล้เคียงเพราะตรงนี้สำคัญนะครับอย่าลืมว่าเขามาถึงจุดนั้นก็คือเขามีโจทย์คือรูปร่างแบบเรา แล้วลักษณะวิธีการสวิงอย่างไรที่มีรูปร่างแบบนี้คนมีรูปร่างอย่างนี้ถึงจะตีออกมาได้ดีเราก็เอาตรงนั้นมาเป็นตัวตั้งก็ได้นะครับแล้วก็เลียนแบบหรือว่าเอาเป็นแบบอย่างว่าสรีระอย่างเราสวิงแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่ ต่อมาข้อที่สามนะครับก็คือ รูปแบบของการสวิงที่ใกล้เคียงกับเรา หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเราเป็นคนที่ตีจังหวะเนิบๆนะครับช้าๆนะครับแล้วเราไปเลียนแบบคนสวิงเร็วๆมันก็ดูขัดขัดกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูว่าโอเคคนนี้ดูสวิง tempo เดียวกับเรานะครับไม่ได้เร็วกว่าเราไม่ได้ช้ากว่าเรา นะครับหรือคนที่มีจังหวะ smooth แบบเออร์นี่เอลส์อย่างนี้นะครับเราชอบมากเลยจังหวะแบบนี้เราก็เลียนแบบแบบนั้นก็คือดูคนที่มีลักษณะการสวิงแบบใกล้เคียงกับเรา อีกอันหนึ่งที่พอจะเป็นต้นแบบได้ก็คือเรื่องของลักษณะอุปนิสัย attitude นะครับ เช่น เราเป็นคนซีเรียสนะครับเล่นกอล์ฟนี่โอ้โหต้องซีเรียสนิดนึงถึงจะตีดี เราก็จะไปหาคนที่ตีแล้วดูเดินชิลๆสบายๆมันก็ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องหาคนที่มี attitude ใกล้เคียงกับเราถ้าเราเป็นคนออกรอบแล้วสบายเฮฮาเราอาจจะต้องไปหานักกอล์ฟที่ดูแล้วออกรอบดูจะลักษณะนิสัยใกล้เคียงกับเราเราเป็นคนซีเรียสเราก็อาจจะต้องหานักกอล์ฟซีเรียสเราเป็นนักวิทยาศาสตร์จ๋าเราก็อาจจะต้องไปเลียนแบบเดอชัมโบทำนองนั้น นอกเหนือจากสี่ข้อที่บอกไปนะครับแม็กขอทิ้งท้ายไว้น่าสนใจครับเป็นข้อที่ห้าก็คือว่าเมื่อเรารู้ว่าเราต้องเลียนแบบอะไร เราก็ควรจะรู้ว่าเราไม่ควรเลียนแบบอะไรเหมือนกัน อะไรก็ตามที่ทำไม่ดีในสนามอาจจะเป็นเรื่องของกิริยามารยาท หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเรื่องของช็อตที่ดูแล้วโปรเลือกผิด อันนี้ไม่ควรเลือกไม่ควรทำอันนั้นก็เป็นแบบอย่างให้เราไม่เลือกที่จะทำตามได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบเป็นลิงหลอกเจ้าเดี๋ยวไปชมโปรกุ๋ยครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากเดี๋ยวผมขอตัวไปออกรอบต่อ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับ